ทำไมสมาธิถึงเปลี่ยนชีวิตได้จริง และทำไมบางคนถึงดูนิ่ง สงบ ใจเย็น มีพลังงานที่ดึงดูด แม้จะไม่ได้พูดอะไรมาก แต่แค่เขาอยู่ตรงนั้น เราก็รู้สึกสบายใจอย่างประหลาด และคุณเคยรู้สึกไหม บางคนเหมือนจะรู้ทางชีวิต เห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น ตัดสินใจได้แม่นยำโดยไม่มีเหตุผล พวกเขาไม่ได้เหนือกว่าคนอื่นด้วยฐานะหรือความรู้ แต่พวกเขารู้จักตัวเอง และจูนจิตเข้ากับพลังชีวิตได้อย่างลึกซึ้ง สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากโชค แต่เกิดจากการฝึกภายในอย่างหนึ่งที่เรียกว่าสมาธิ ทำไมเราถึงต้องฝึกสมาธิ ในยุคที่เราต้องตื่นมาเช็คมือถือก่อนลืมตา ชีวิตถูกครอบงำด้วยเสียงแจ้งเตือน โซเชียลมีเดีย ข่าวสารที่ไม่หยุดไหล สมองเราไม่ได้พักเลยแม้แต่นาทีเดียว จนเราหลงลืมว่า ความเงียบ ความนิ่ง ความสงบภายใน คือต้นกำเนิดของพลังชีวิตที่แท้จริง หลายคนเข้าใจว่าสมาธิคือการนั่งหลับตา แต่จริงๆ แล้ว สมาธิเปรียบเหมือนการปัดฝุ่นจิตใจ เป็นการกดปุ่มรีเซ็ตพลังงานในตัวเราให้กลับมาอยู่ในจุดที่บริสุทธิ์ที่สุด คล้ายกับการล้างกระจกที่เต็มไปด้วยฝุ่น เมื่อเราล้างมันเราจะเริ่มมองเห็นชัดขึ้น แต่สิ่งที่เรามองเห็นไม่ใช่แค่ภายนอก แต่คือตัวตนแท้จริงของเราเอง สมาธิเปลี่ยนคลื่นสมองเท่ากับเปลี่ยนชีวิต นักวิทยาศาสตร์พบว่าการทำสมาธิสามารถเปลี่ยนคลื่นสมองจากความวุ่นวายเบต้า เข้าสู่สภาวะที่สงบและทรงพลังมากกว่า เช่นอัลฟาหรือเทตา ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สมองเปิดรับได้มากที่สุด จิตใต้สำนึกเริ่มทำงาน ความคิดสร้างสรรค์เริ่มพรั่งพรู ความรู้สึกปลอดภัยและพลังงานบวกค่อยๆแผ่ขยาย นี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนพลังชีวิตจากภายใน ไม่ใช่ด้วยคำพูด ไม่ใช่ด้วยคำแนะนำจากคนอื่น แต่ด้วยพลังงานที่คุณสร้างขึ้นเอง แล้วอะไรจะเกิดขึ้นถ้าคุณทำสมาธิทุกวัน นั่นแหละคือจุดเปลี่ยนที่แท้จริง เมื่อสมาธิไม่ใช่แค่กิจกรรมชั่วครั้งชั่วคราว แต่กลายเป็นนิสัยพลังงานที่ต่อสายคุณเข้ากับพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาล หลายคนอาจคิดว่าแค่หลับตา10 นาทีจะเปลี่ยนอะไรได้ แต่ในความจริงสิ่งเล็กๆที่ทำทุกวัน มันเหมือนน้ำที่หยดลงบนหิน วันแรกอาจไม่มีอะไรเปลี่ยน แต่วันหนึ่งมันจะเกิดรูบนหินนั้นอย่างแน่นอน ในคลิปนี้ เราจะพาคุณไปรู้จักกับ3พลังลับที่จะถูกปลุกขึ้นในตัวคุณ หากคุณฝึกสมาธิเป็นประจำ พลังเหล่านี้คือของขวัญจากจักรวาลที่รอให้คุณเปิดรับ และเมื่อคุณได้สัมผัส คุณจะไม่อยากหยุดฝึกเลยแม้แต่วันเดียว ฟังให้จบ แล้วคุณจะเข้าใจว่า สมาธิไม่ใช่แค่การนั่งนิ่ง แต่คือการปลุกพลังชีวิตที่แท้จริงในตัวคุณ พร้อมจะเริ่มแล้วหรือยัง เราจะพาคุณไปรู้จักกับพลังแรก พลังแห่งการควบคุมคลื่นสมอง พลังที่เปลี่ยนความคิดให้ชัดเจน เปลี่ยนอารมณ์ให้มั่นคง และเปลี่ยนชีวิตให้มีพลังจากภายใน พลังลับที่หนึ่ง พลังแห่งการควบคุมคลื่นสมอง เราทุกคนมีสมอง แต่ไม่ใช่ทุกคนที่รู้วิธีใช้มันอย่างมีพลัง เพราะสมองของคนส่วนใหญ่ไม่เคยสงบพอ ที่จะเริ่มทำงานอย่างเต็มศักยภาพ ในชีวิตประจำวัน สมองของเราจะอยู่ในคลื่นที่เรียกว่า beta wave ซึ่งเป็นคลื่นของความคิดแบบตื่นตัว ใช้แก้ปัญหา คิดวิเคราะห์ พูดคุย ประเมินสถานการณ์ ฟังดูดีใช่ไหม แต่ปัญหาคือ ถ้าเราอยู่ในโหมดนี้ตลอดทั้งวัน สมองจะเหนื่อย ความคิดจะเริ่มตีกันเอง และเราจะเริ่มฟุ้งซ่าน เครียด และหมดพลังง่ายมาก สมาธิเท่ากับการเปลี่ยนคลื่นสมอง นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของพลังลับที่แท้จริง เมื่อเราทำสมาธิ คลื่นสมองจะเปลี่ยนจากเบต้าที่วุ่นวาย เข้าสู่อัลฟาหรือธีต้า ซึ่งเป็นคลื่นสมองที่เกิดขึ้นในช่วงที่เราผ่อนคลาย แต่มีสติ เป็นช่วงที่สมองเปิดกว้างมากที่สุด เหมือนประตูเชื่อมต่อกับพลังภายในที่เปิดออก แล้วคลื่นอัลฟาและธีต้าดีอย่างไร คลื่นอัลฟาคือช่วงที่เรารู้สึกสงบลื่นไหลไม่เร่งรีบ ความคิดจะเรียงตัวเป็นระเบียบมากขึ้น เป็นคลื่นที่นักดนตรี จิตรกร นักกีฬาหรือคนที่เข้าสู่ flow state มักอยู่ในสภาวะนี้ ส่วนคลื่นธีต้าเป็นช่วงที่ลึกกว่านั้นอีก คล้ายฝันแต่ยังมีสติ เป็นช่วงที่จิตใต้สำนึกทำงานสูงสุด เป็นช่วงที่เหมาะกับการสั่งจิต การปล่อยวาง และการดึงพลังบำบัดเข้ามา และเมื่อคุณเข้าสู่สภาวะเหล่านี้บ่อยครั้ง คุณจะเริ่มควบคุมพลังงานในสมองได้ แทนที่จะปล่อยให้สมองควบคุมคุณ การควบคุมคลื่นสมองเท่ากับควบคุมชีวิต ลองจินตนาการดู ถ้าคุณสามารถทำให้จิตของคุณนิ่งได้ในเวลาที่ทุกอย่างวุ่นวาย คุณจะยังตัดสินใจได้ดี คุณจะยังรับฟังได้โดยไม่พุ่งตอบโต้ คุณจะยังคิดอย่างสร้างสรรค์ในขณะที่คนอื่นเริ่มตื่นตระหนก นี่คืออำนาจแห่งจิตที่สงบ ซึ่งเริ่มต้นจากการฝึกสมาธิอย่างสม่ำเสมอ หลายคนเข้าใจผิดว่าสมาธิเป็นเรื่องของจิตวิญญาณเท่านั้น แต่ในความจริง มันคือการฝึกสมองของเราให้เข้าสู่โหมดที่ทรงพลังที่สุด ความลับของคนสำเร็จ พวกเขาเปลี่ยนคลื่นสมองได้ คุณรู้ไหมว่า นักกีฬาระดับโอลิมปิก นักแสดงฮอลลีวูด หรือซีอีโอระดับโลกหลายคน ใช้การทำสมาธิหรือเทคนิคคล้ายกันเพื่อเข้าสู่โฟลว์ก่อนออกงานใหญ่ พวกเขารู้ว่า ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของโชค แต่เป็นเรื่องของพลังงานจิตที่นิ่งพอจะควบคุมสถานการณ์ ลองสังเกตดูเวลาคุณใจนิ่งกับเวลาคุณใจร้อน ผลลัพธ์ต่างกันอย่างสิ้นเชิง วิธีฝึกง่ายแต่ทรงพลัง นั่งนิ่ง ๆ เพียง 5-10 นาทีต่อวัน โฟกัสกับลมหายใจเข้าออก ไม่ต้องพยายามหยุดความคิด แค่สังเกตมันอย่างเป็นกลาง เมื่อจิตเริ่มนิ่ง ร่างกายจะเริ่มผ่อนคลาย และคลื่นสมอง จะค่อยๆ เปลี่ยนโดยอัตโนมัติ แค่เพียงเท่านี้ สมองของคุณจะเริ่มพักผ่อนอย่างลึก และในเวลาเดียวกันตื่นขึ้นในรูปแบบใหม่ เริ่มต้นที่สมอง จบที่หัวใจ เมื่อคุณควบคุมคลื่นสมองได้ คุณไม่ได้แค่สงบขึ้น แต่คุณจะเริ่มฟังเสียงจากภายในได้ชัดเจนขึ้น คุณจะเริ่มเข้าใจความรู้สึกของตัวเองและผู้อื่นได้ลึกซึ้ง คุณจะกลายเป็นคนที่อยู่เหนือสถานการณ์ แทนที่จะถูกสถานการณ์กลืนกิน และทั้งหมดนี้ เริ่มต้นจากการนั่งนิ่ง ๆ เพียงวันละไม่กี่นาที ในพลังต่อไปคุณจะได้รู้ว่า การทำสมาธิทุกวันไม่ได้แค่เปลี่ยนสมอง แต่มันสามารถปลุกจิตเดิมแท้ที่มีพลังล้ำลึกเหนือคำอธิบาย แล้วคุณจะได้พบว่า ตัวตนแท้จริงของคุณนั้นงดงามและทรงพลังแค่ไหน พลังลับที่สอง พลังปลุกจิตเดิมแท้ ในบางช่วงเวลาที่ทุกอย่างเงียบสงบ ไม่มีสิ่งรบกวน จู่ๆก็มีเสียงจากภายในที่ดังขึ้น ไม่ใช่เสียงในหัวที่วุ่นวาย แต่เป็นเสียงที่อ่อนโยน ลึกซึ้ง และเต็มไปด้วยความเข้าใจ เหมือนมีใครบางคนที่รู้จักคุณดีที่สุดกำลังพูดกับคุณอยู่เบาๆ เสียงนั้นคือจิตเดิมแท้ของคุณ จิตเดิมแท้คืออะไร จิตเดิมแท้คือตัวตนที่แท้จริงของคุณ ไม่ใช่ตัวตนที่โลกภายนอกหล่อหลอม ไม่ใช่ตัวตนที่ถูกความคิด ความกลัว ความเชื่อผิดๆมาบังไว้ แต่เป็นจิตที่บริสุทธิ์ สงบ มีปัญญาและมีความรักโดยธรรมชาติ ทุกคนมีจิตเดิมแท้อยู่ในตัว แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะสัมผัสมันได้ เพราะมันจะเผยตัวต่อเมื่อความคิดภายนอกสงบลง และวิธีเดียวที่เปิดประตูนั้นได้ คือการทำสมาธิ ทำไมสมาธิปลุกจิตเดิมแท้ได้ เวลาคุณนั่งนิ่งๆ คุณกำลังถอยออกจากโลกภายนอก คุณกำลังลดเสียงรบกวนทั้งจากโทรศัพท์ คนรอบตัว หรือแม้แต่เสียงในหัวของคุณเอง เมื่อคุณฝึกให้ใจอยู่กับลมหายใจ อยู่กับปัจจุบัน ความคิดที่เคยรุมเร้าจะค่อยๆเบาลง เหมือนฝุ่นที่ตกลงสู่พื้น เมื่อนั้นสิ่งที่อยู่ลึกที่สุดจะเริ่มเผยตัว จิตเดิมแท้ไม่ได้พูดเสียงดัง แต่มันอยู่เสมอ และมันรอให้คุณเงียบพอที่จะได้ยินมัน และเมื่อจิตเดิมแท้ตื่นขึ้น จะเกิดอะไรขึ้น อย่างที่หนึ่ง คุณจะเริ่มเห็นความจริง ไม่ใช่ด้วยตาแต่ด้วยใจที่โปร่งใส คุณจะเริ่มเห็นว่าสิ่งที่คุณเครียด วิตก หรือยึดติดนั้น ไม่มีน้ำหนักจริง ความทุกข์เริ่มเบาลง ความเข้าใจเริ่มเข้ามาแทนที่ อย่างที่สอง คุณจะเริ่มเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้ง ไม่ใช่แค่ฉันเป็นใคร แต่คือฉันคือพลังชีวิตที่ไร้ขีดจำกัด คุณไม่จำเป็นต้องวิ่งหาการยอมรับ เพราะคุณเริ่มเห็นคุณค่าในตัวเอง อย่างที่สาม คุณจะรู้สึกถึงความรักจากภายใน ความรักที่ไม่ต้องมีเหตุผล ไม่ต้องมีเงื่อนไข เป็นพลังที่ทำให้คุณอยากให้อภัย อยากแบ่งปัน อยากช่วยเหลือคนอื่นโดยไม่รู้ตัว นี่คือเหตุผลที่การทำสมาธิทุกวันสำคัญมาก การปลุกจิตเดิมแท้ ไม่ใช่การปลุกครั้งเดียวจบ มันคือการกลับบ้าน กลับมาหาความจริงในตัวคุณเองทุกวัน เหมือนต้นไม้ที่ต้องได้รับแสงแดดทุกวันเพื่อเติบโต จิตใจของคุณก็ต้องได้รับพลังสงบทุกวัน เพื่อให้พลังแท้จริงงอกงาม เรื่องราวของผู้ที่ค้นพบจิตเดิมแท้ มีคนมากมายที่ชีวิตเคยเจ็บปวด ผ่านเรื่องหนักหนา แต่เมื่อพวกเขาเริ่มฝึกสมาธิ เริ่มหยุดพักจากโลกภายนอก สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่ความสงบ แต่คือพลังในการเข้าใจชีวิตและช่วยเหลือผู้อื่นอย่างลึกซึ้ง จิตเดิมแท้ไม่ใช่แค่พลังส่วนตัว แต่มันคือพลังแห่งแสงที่สามารถส่องทางให้คนรอบข้างได้เช่นกัน คุณมีของขวัญล้ำค่าอยู่แล้ว อย่ามัวแต่วิ่งหาพลังพิเศษจากโลกภายนอก เพราะความสามารถสูงสุด ความสงบลึกสุด และความรักแท้จริง มันอยู่ในตัวคุณมาตลอด สิ่งที่คุณต้องทำไม่ใช่การเพิ่มอะไร แต่คือการถอดสิ่งที่บดบังตัวคุณออกไป และทุกครั้งที่คุณนั่งหลับตา คือคุณกำลังกลับไปกอดตัวตนที่แท้จริงของคุณเอง ไปต่อกับพลังลับที่3ซึ่งจะเผยให้คุณรู้ว่า สมาธิสามารถจูนจิตของคุณให้เชื่อมกับจักรวาลได้อย่างไร และทำไมเมื่อจิตของคุณนิ่งพอ โชคดี สุขภาพดี โอกาสดีๆถึงเริ่มไหลเข้ามาแบบไม่ต้องวิ่งหา พลังลับที่3พลังจูนกับจักรวาล บางช่วงเวลาในชีวิตทุกอย่างมันลงล็อกอย่างไม่น่าเชื่อ คนที่คุณนึกถึงก็โทรมา คำตอบที่คุณตามหาก็ปรากฏขึ้นพอดี หรือแม้แต่โอกาสที่คุณไม่คาดฝันก็เดินเข้ามาหาคุณเอง ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือผลลัพธ์จากพลังงานของคุณที่กำลังจูนตรงกับจักรวาล ทุกคนคือเครื่องส่งสัญญาณพลังงาน ในระดับพลังงาน เราไม่ได้เป็นเพียงร่างกายและความคิด แต่เราเปรียบเหมือนเครื่องส่งสัญญาณ ที่ส่งออกคลื่นความถี่ตลอดเวลา ความคิดของคุณ ความรู้สึกของคุณ ทั้งหมดล้วนเป็นพลังงานที่มีความถี่เฉพาะ เมื่อคุณเครียด คิดลบ วุ่นวาย คุณส่งคลื่นที่ปั่นป่วนออกไป แต่เมื่อคุณสงบ เป็นกลาง อยู่ในสมาธิ คุณเริ่มจูนขึ้นสู่คลื่นที่ละเอียดกว่า และนั่นคือคลื่นที่จักรวาลตอบสนองได้ดีที่สุด สมาธิคือเครื่องมือจูนจิตอย่างทรงพลัง การทำสมาธิเป็นเหมือนการปรับคลื่นให้ตรงกับพลังงานของจักรวาล มันเหมือนการหมุนวิทยุให้ตรงกับสถานีที่ชัดเจน เสียงรบกวนหายไป และสิ่งที่ควรได้ยินก็จะชัดเจนขึ้น คุณอาจเคยได้ยินคำว่า ยิ่งนิ่ง ยิ่งชัด นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเมื่อคุณเข้าสู่สภาวะสมาธิ เสียงจากจักรวาล ไม่ใช่เสียงพูด แต่คือแรงบันดาลใจ ความรู้สึกนำทางและความเข้าใจลึกจะเริ่มเปิดขึ้นให้คุณได้สัมผัส จูนติดแล้วเกิดอะไรขึ้น คุณจะเริ่มรู้โดยไม่ต้องวิเคราะห์ คุณจะรู้ว่าควรเลือกทางไหนแม้ข้อมูลจะยังไม่ครบ ความรู้สึกนำทางจะชัดขึ้นมาก คุณจะดึงดูดสิ่งที่ตรงกับพลังงานของคุณ เมื่อคุณสงบ มีพลังบวก คุณจะเจอคนดีๆ โอกาสดีๆ แบบไม่ต้องพยายาม เหมือนคลื่นที่ตรงกันจะดึงดูดกัน ชีวิตจะไหลลื่นมากขึ้น คุณจะไม่ต้องดิ้นรนหรือฝืน แต่จะไหลไปกับจังหวะของจักรวาลอย่างมีพลังและมีความสุข ตัวอย่างจากชีวิตจริง หลายคนที่เริ่มฝึกสมาธิทุกวัน ต่างบอกตรงกันว่า ชีวิตเริ่มไหลมาเอง มีคนทักมาขอร่วมงาน มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา ปัญหาที่เคยดูหนักก็เหมือนคลี่คลายเอง สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เวทมนต์ แต่คือผลของการจูนจิตให้ตรงกับพลังงานแห่งความสงบ สมดุล และสว่าง อย่าลืมว่าจักรวาลไม่ได้ตอบสนองคำพูดของคุณ แต่ตอบสนองด้วยอารมณ์และความรู้สึกของพลังงานจริงที่คุณแผ่ออกไป คุณอาจพูดว่าฉันอยากมีความสุข แต่ถ้าพลังในตัวคุณเต็มไปด้วยความกลัว ความกังวล จักรวาลจะตอบกลับด้วยสิ่งที่ตรงกับพลังนั้น ดังนั้น อย่าเอาแค่คำพูดเป็นหลัก แต่ให้จิตของคุณเป็นผู้ส่งสาร และสมาธิคือภาษาที่จักรวาลฟังได้อย่างชัดเจนที่สุด วิธีจูนจิตกับจักรวาลในทุกวัน เริ่มต้นวันด้วยสมาธิ 5-10 นาที ตั้งจิตให้นิ่งก่อนอธิษฐานหรือขอสิ่งใด หมั่นสังเกตความรู้สึกนำทางตลอดวัน ปล่อยวางความเร่งรีบ เพราะพลังงานจักรวาลไหลในจังหวะของความสงบ เมื่อคุณนิ่งพอ จักรวาลจะเริ่มพูดกับคุณ คุณไม่ต้องวิ่งตามทุกอย่าง เพียงแค่ลดเสียงจากโลกภายนอก และเปิดเสียงจากจักรวาล ชีวิตที่คุณต้องการจะเริ่มเดินเข้ามาหาคุณเอง และทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นได้ง่ายมาก แค่คุณตัดสินใจทำสมาธิทุกวัน พร้อมแล้วหรือยังที่จะใช้พลังสามอย่างนี้ในชีวิตจริง เมื่อเรากลับมาย้อนมองพลังทั้งสามที่คุณได้รับจากการทำสมาธิทุกวัน คุณจะเริ่มเห็นว่ามันไม่ใช่แค่การนั่งหลับตา แต่มันคือการเปิดพลังชีวิตภายในให้ตื่นขึ้น จะขอสรุปโดยย่ออีกครั้ง พลังควบคุมคลื่นสมองจะเปลี่ยนจากความฟุ้งซ่านเป็นความชัดเจน เปลี่ยนจากความเครียดเป็นความสงบ และเมื่อสมองเข้าสู่คลื่นที่นิ่งพอ จิตใต้สำนึกจะเปิดรับพลังใหม่ๆ อย่างที่คุณไม่เคยสัมผัสมาก่อน พลังปลุกจิตเดิมแท้ คือการได้กลับมาเป็นตัวคุณเองอีกครั้ง ไม่ใช่ตัวตนที่โลกสร้างขึ้นมา แต่มันคือตัวตนที่แท้จริงของคุณ ตัวตนที่เปี่ยมด้วยความเข้าใจเห็นคุณค่าในตัวเอง และพร้อมจะรักโดยไม่ต้องรอการยอมรับจากใคร พลังจูนกับจักรวาล พลังลับที่ทำให้ทุกอย่างในชีวิตไหลมาอย่างเป็นจังหวะ โอกาสดีๆ คนดีๆ สุขภาพดีๆ จะเริ่มเดินเข้ามา ไม่ใช่เพราะคุณวิ่งไล่หา แต่เพราะคุณเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดทุกสิ่งที่สอดคล้องกับพลังงานของคุณ ในยุคที่ทุกอย่างเร่งรีบ การหยุดนิ่งอาจดูเหมือนสวนทาง แต่ในความจริงคนที่กล้าหยุดเพื่อฟังเสียงจากภายใน คือคนที่ก้าวหน้าที่สุดในระยะยาว คุณไม่ต้องเปลี่ยนชีวิตทั้งระบบ แค่เริ่มต้นวันละ 5 นาที ด้วยการหลับตา หายใจ และอยู่กับตัวเอง และเฝ้าดูสิ่งมหัศจรรย์ที่ค่อยๆ เปลี่ยนไปในชีวิตคุณ หากคุณได้รับแรงบันดาลใจจากคลิปนี้ ขอเพียงคุณลองฝึกสมาธิทุกวันต่อเนื่องสัก 21 วัน แล้วกลับมาเล่าให้เราฟังว่า ชีวิตคุณเปลี่ยนไปอย่างไร อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามช่องของเรา เพราะคลิปต่อไปเราจะพาคุณไปรู้จัก พลังจากจักรวาลที่คุณสามารถสั่งได้ และเทคนิคฝึกจิตที่จะช่วยให้คุณไม่หลงทางในวันที่โลกยังคงวุ่นวาย คุณพร้อมจะเปลี่ยนพลังชีวิตของคุณหรือยัง ไม่ต้องรอให้พร้อม เริ่มตอนนี้เลย พลังลับที่แท้จริง ไม่ได้ซ่อนอยู่ที่ไหนไกล มันอยู่ในตัวคุณมาตลอด ขอแค่คุณกล้าหยุดนิ่ง เพื่อฟังมัน กล้าหลับตาเพื่อมองเห็นมัน และกล้าทำทุกวัน เพื่อปลุกพลังชีวิตที่แท้จริงให้ตื่นขึ้นอีกครั้ง ฟังแล้วรู้สึกอย่างไร มาแบ่งปันประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์ หรือส่งคลิปนี้ให้ใครสักคนที่คุณอยากให้ชีวิตเขาเบาและสว่างขึ้นจากภายใน